วันนี้เดี๋ยวจะมาลองแช่พู่กันในน้ำกันดูว่ามันจะบานอย่างที่เขาว่าจริงหรือเปล่าสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านวันนี้คอนเทนต์ไม่มีอะไรมากผมแค่อยากจะทดลองอะไรบางอย่างนั่นก็คือเขาว่ากันว่าถ้าเกิดเอาพู่กันแช่น้ำไว้ค้างคืนเนี่ยแปรงมันจะบานพี่ติวก็บอกอย่างนี้ผมก็สอนเด็กอย่างนี้ด้วยซ้ำไปเวลาลงสีน้ำนะก็อย่าเอาพู่กันแช่ไว้ในน้ำนะเพราะเดี๋ยวพู่กันมันจะบานแต่ปรากฏว่าตัวผมเองก็ทำผมก็แช่น้ำค้างไว้บ่อยมากปรากฏว่ามันก็ไม่บานแล้วที่เขาสอนสอนกันมาเนี่ยมันแปลว่าอะไรล่ะผมอาจจะแช่ไม่นานพอเพราะอย่างมากเนี่ยผมก็แช่แค่หนึ่งคืนดังนั้นคลิปนี้จะมาทดลองว่าถ้าเกิดเอาพู่กันแช่ไว้ในน้ำนานกว่านั้นเนี่ยมันจะบานหรือเปล่าผมจะแช่ไว้ทั้งหมดสามวันห้าวันแล้วก็เจ็ดวันจะดูว่าวันไหนมันจะบานคอนเทนต์มีเท่านี้โอเคพู่กัน Master Art ขนาดมาตรฐานนะครับแล้วก็มีทั้งหมดอยู่หกแท่งทั้งหมดสามชุดอีกอย่างก็คือน้ำใช้แก้วออคาเฟ่ไม่ใช่ว่าเซเว่นสนับสนุนนะแต่ผมไม่มีตังค์แกะพู่กันออกมาแช่มาลงไปแช่มาลงไปแล้วก็วางทิ้งไว้ อ่ะโอเคที่เหลือก็แค่รอสามวันห้าวันเจ็ดวันเดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไงสามวันก่อนโอเค และวันนี้ก็คือวันที่สามนะครับมาเริ่มดูกันแก้วแรกแก้วนี้ฟรึบฟึบพู่กันเบอร์ใหญ่ก่อนแล้วกันฟึบพู่กันเบอร์ใหญ่สามวันยังไม่บานนะพู่มันไม่แตกด้วยแสดงว่าสามวันยังแช่ได้นะแต่ใครจะแช่ถึงสามวันก็คิดดูแล้วกันอ่ะพู่กันเบอร์เล็ก จากที่ผมมองตาเปล่าเนี่ยมันไม่บานนะแสดงว่าแช่พู่กันในน้ำมันอาจจะไม่เกี่ยวกับทำให้พู่กันมันบานหรือไม่บานก็ได้อันนี้ผมจะได้รับรางวัลโนเบลไปเนี่ยแต่เราเพิ่งแช่มาแค่สามวันเดี๋ยวลองมาดูว่าไอ้ห้าวันแล้วก็เจ็ดวันเนี่ยมันอาจจะบานก็ได้ถ้างั้นไปดูที่ห้าวันครับผม ฮือลือฮือลือแค่ก็มาถึงวันที่ห้าของการทดลองเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นชีไลขอเป็นกระบอกนี้แล้วกันนะอันใหญ่ก่อนนะฟึบไม่บานอยู่ดีนะจ๊ะเห็นว่ามันไม่บานเลยต่อมาอันเล็กก็ไม่บานนะจ๊ะแช่มาตั้งห้าวันแล้วไอ้ที่เขาบอกว่ามันจะบานสงสัยคงจะไม่จริงแล้วผมสงสัยว่าไอ้วันที่เจ็ดเนี่ยก็คงจะไม่บานเหมือนกันนี่อย่างนี้มาพูดว่ามันบานได้ไงวะแต่ท่านผู้ชมครับมีอย่างหนึ่งที่ผมสังเกตไอ้พู่กันวันที่สามที่มันไม่บานปรากฏว่าไอ้ขนเนี่ยมันไม่ค่อยจะอุ้มน้ำนะแล้วเวลาระบายลงไปบนเนื้อกระดาษเนี่ยมันสักๆขึ้นคือมันไม่ปกติเอออันนั้นผมว่ามันเป็นข้อเสียของการเอาพู่กันแช่น้ำมากกว่านะไม่ใช่ว่ามันบานหรือไม่บานก็ประมาณนี้สำหรับวันที่ห้าเหลือวันที่เจ็ดมันก็คงไม่บานหรอกแต่เดี๋ยวตามมาดูกันว่าวันที่เจ็ดจะเป็นยังไงข้ามช็อตเวลาไปฟับ และแล้วก็มาถึงวันที่เจ็ดวันที่สามและวันที่ห้ามันไม่บานเดี๋ยวมาดูวันที่เจ็ดเอาละครับนี่ผมไม่ได้แค่เปลี่ยนเสื้ออย่างเดียวนะได้ทำวันเดียวกันนะนี่ให้ดูหนวดผมนะเห็นไหมมันยาวขึ้นนะอันนี้ผมแช่เจ็ดวันจริงๆนะครับครบเจ็ดวันจริงๆเดี๋ยวมาดูผลลัพธ์กัน แท่งใหญ่ก่อนฟับ ไม่บานนะหัวตรงแนวส่วนเบอร์เล็กก็ ไม่บานอีกเช่นกันนั่นสรุปได้ว่าที่เขาเล่ากันมาอย่าแช่พู่กันในน้ำนานหัวมันจะบานแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่พู่กันแช่เจ็ดวันมันยังไม่บานเลยสิ่งอื่นที่ผมได้คลิปวันที่ห้าได้ทำไปคือพู่กันอ่ะมันไม่ค่อยอุ้มน้ำเท่าไหร่พอแช่แล้วมันน่าจะมีผลกับคุณภาพของพู่กันมากกว่าของขนอุ้มน้ำได้ไม่ดีเท่าเดิมแน่นอนอีกอย่างหนึ่งที่สังเกตเห็นที่มันแย่คือด้ามเนี่ยพอมันแช่น้ำไปนานๆแล้วอะแม่งแตกเว้ยไม่รู้ว่าเห็นมันนะผมจะพยายามเอาไฟราคาถูกส่องให้ดูแม่งเป็นรอยคุณภาพไม้มันทนน้ำขนาดแช่ไว้เจ็ดวันไม่ได้ซึ่งกลัวว่ามันจะมีผลต่อที่มันเป็นตัวยึดพู่กันอะไก่ตัวตัวส่วนมือจับก็คือแท่งไม้เนี่ยมันจะทำให้หลวมผลทำให้ฝั่งเนี้ยกับฝั่งเนี้ยมันหลุดจากกันได้ง่ายนั่นคือข้อเสียของการเอาพู่กันไปแช่น้ำดังนั้นจึงสรุปได้ว่ายังไงก็ตามก็ไม่ควรเอาพู่กันไปแช่น้ำเพราะมันยังไงก็มีผลต่อพู่กันแน่นอนแต่ไม่ใช่หัวบานท้ายคลิปจนได้ไม่อยากจะจากท่านผู้ชมไปเลยนะครับอยากจะให้ผมทดลองเกี่ยวกับศิลปะทั้งหมดคอมเมนต์มาไว้ทางด้านใต้ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องดีๆทางด้านศิลปะอย่างช่องพวกผมด้วยจะได้มีกำลังแรงใจในการทำคลิปต่อๆไปและสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะสวัสดีจ้ะบ๊ายบายครับบ๊ายบาย